วันชัยกุลสวัสดีค่ะ มาพบกับ Teacher หมิวเช่นเดิมนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวคอยฟัง Teacher พูดนะคะ แต่ตอนนี้นักเรียนต้องนำชีทที่ Teacher แจกให้ขึ้นมาเตรียมพร้อมที่จะเรียนนะคะ เดี๋ยวนักเรียนรอเพื่อนๆให้เข้ามาก่อนนะคะ คนที่เข้ามาแล้วเตรียมอุปกรณ์การเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราจะมาเข้าสู่เนื้อหากันเลย วันนี้ Teacher จะพูดถึงอาหารจานโปรด อาหารจานโปรดของ Teacher คือแซนด์วิชทูน่านะคะ แซนด์วิชทูน่า Teacher ได้รับประทานไปในมื้อเช้านะคะของ Teacher ซึ่ง Teacher จะรับประทานเป็นประจำทุกวันเลยในมื้อเช้านะคะ ขณะที่ Teacher รับประทานแซนด์วิชทูน่า ในแซนด์วิชทูน่ามีสารอาหารประเภทไหนบ้าง และอยู่ในหมู่ไหน สารอาหารก็คือพวกไหนคะ มีพวกโปรตีน พวกเกลือแร่ มีวิตามินไหม มีอะไรอีก มีวิตามินแล้วมีอะไรอีกคะ ประเภทไหนอีก ใครจำได้บ้าง บอก Teacher ได้นะคะ เราจะไปพร้อมๆกัน แล้วมีอะไรอีกคะ ในหมู่ที่ 3 มีไหม มีโปรตีน วิตามิน เกลือแร่ อะไรอีกคะ คาร์โบไฮเดรต ครบหรือยัง อาจจะไม่ครบทั้ง 5 หมู่หรือครบทั้ง 5 หมู่นะคะ แซนด์วิชทูน่า บางคนอาจจะไม่ได้ใส่พวกเกลือลงไป ซึ่งได้มาจากพวกเกลือแร่หรือพวกผักชนิดต่างๆ แต่ในทูน่า Teacher ไม่ได้กินผัก แสดงว่า Teacher ไม่มีพวกประเภทเกลือแร่นะคะ ต่อมา ในใบงานเขาพูดถึงอะไร นักเรียนฟังคำสั่งนะคะ คำสั่งเขาบอกว่าอะไรคะ คำสั่งเขาบอกว่าให้นักเรียนบอกชื่ออาหารที่ชอบหรืออาหารจานโปรดใช่ไหมคะ อาหารที่ชอบหรืออาหารจานโปรดที่นักเรียนชอบนั้นแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ หรืออาจจะเหมือนกันก็ได้ บางคนก็ชอบก๋วยเตี๋ยว หมูน้ำตก บางคนชอบข้าวผัดกุ้ง ข้าวผัดปู บางคนชอบ ต้มยำกุ้ง หรือแกงจืดเต้าหู้หมูสับ แต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกัน แสดงว่าอาหารจานโปรดก็ไม่เหมือนกันนะคะ คำสั่งเขาจึงบอกว่าให้นักเรียนบอกชื่ออาหารที่ชอบ และส่วนประกอบของอาหารจานโปรดของเรานะคะ พร้อมกับบอกชื่อหมู่อาหารหลักของอาหารนั้นนะคะ จากนั้นรวมทั้งบอกประโยชน์สำหรับการบอกชื่อหมู่อาหารหลักแล้วเขียนเครื่องหมายถูกลงไป ในช่องหมู่อาหารหลักที่นักเรียนได้รับประทานเข้าไปนั่นเอง แต่ถ้า อันไหนที่นักเรียนรับประทานเข้าไปแล้วไม่มีในหมู่อาหารเขาก็จะให้นักเรียน แดดไว้นะคะนักเรียนก็ไม่ต้องไปติ๊กถูกนะคะ อ้าวนักเรียนมาดูในตารางไปพร้อมๆกับ teacher นะคะในตารางเขาบอกว่า รายชื่ออาหารที่ชอบและส่วนประกอบของอาหาร หมู่อาหารและประโยชน์นะคะ มาดูช่องที่1เขาบอกว่ารายชื่ออาหารใช่ไหมคะรายชื่ออาหารนักเรียนรับประทานอาหารประเภทไหนคะมีชื่อว่าอะไรคะ ถ้ามีชื่อว่าอะไรลูกแกงจืดเต้าหู้หมูสับแกงจืดเต้าหู้หมูสับก็เขียนลงไป แล้วช่องที่2เขาบอกว่าไงคะส่วนประกอบของอาหารใช่ไหมคะในแกงจืดเต้าหู้หมูสับที่นักเรียนยกตัวอย่างมา ในนั้นมีอะไรบ้างคะหนึ่งเลยหลักๆคือมีอะไรคะหมูสับอะไรอีก เต้าหู้ใช่ไหมคะมีผักไหมมีแล้วก็เขียนลงไปมีหมู มีเต้าหู้มีผักมีอะไรอีกคะมีน้ำใช่ไหมคะนอกเหนือจากนี้มีอีกไหมมีแล้วก็เขียนลงไปที่เป็นส่วนประกอบของแกงจืดเต้าหู้หมูสับนะคะก็เขียนลงไป ต่อมาหมู่ที่1ประเภทพวกเนื้อสัตว์ ประเภทพวกนมพวกไข่ในแกงจืดเต้าหู้หมูสับมีอะไรบ้างคะมีประเภทเนื้อสัตว์ไหมมีเราก็ติ๊กถูกนะคะ พอมาช่องที่2ประเภทแป้ง แป้งในหมู่ที่2เรามีไหมประเภทแป้งนะคะเรามีไหมเราได้รับประทานไหมประเภทแป้งมาจากไหนมาจากข้าวที่เรารับประทานกับอะไรคะแกงจืดเต้าหู้หมูสับนั่นเองนะคะถ้ามีเราก็ติ๊กลงไปนะคะ ต่อมาหมู่ที่3ประเภทผักต่างๆหรือผักนานาชนิด ที่อยู่ในแกงจืดเต้าหู้หมูสับที่นักเรียนยกตัวอย่างมาที่เป็นอาหารจานโปรดของนักเรียนนักเรียนได้รับประทานเข้าไปไหม มันมีในแกงจืดเต้าหู้หมูสับที่นักเรียนทำไหม ถ้ามีก็ทำยังไงคะติ๊กถูก พอมาหมู่ที่4หมู่ที่4มีไหมคะ ได้ใส่ผลไม้ลงไปในแกงจืดเต้าหู้หมูสับไหม ได้ใส่ลงไปไหมคะถ้าไม่ได้ใส่หรือไม่มี ก็ไม่ต้องติ๊กนะคะ เพราะว่าไม่มีใครใส่ผลไม้ลงไปในแกงจืดเต้าหู้หมูสับนะคะนักเรียนก็อย่าไปทำแบบนั้นนะคะ ปกติแล้วเราจะไม่ใส่ผลไม้ลงไปนะคะ ต่อมา หมู่ที่ 5 เป็นยังไงคะ หมู่ที่ 5 ประเภทพวกไขมันพืชไขมันสัตว์ เราได้ไหม ได้นะคะ ซึ่งไขมันออกมาจากไหน ออกมาจากเนื้อหมูที่เราสับสับสับซึ่งเอามาใส่ในแกงจืดเต้าหู้หมูสับใช่ไหมคะ มันที่อยู่ในหมูมันก็จะเริ่มออกมาเมื่อมันโดนความร้อนนะคะ แสดงว่า อาหารจานโปรดที่เรายกตัวอย่างมาคือแกงจืดเต้าหู้หมูสับ เรารับประทานไปทั้งหมดกี่หมู่คะ หมู่ที่ 1 มีไหมประเภทสัตว์ มี หมู่ที่ 2 มีไหมคะ ประเภทแป้ง มี หมู่ที่ 3 ล่ะคะ ประเภทผักมีไหมคะ มีเหมือนเดิมนะคะ แสดงว่าเราติ๊กไปแล้ว 3 อย่าง พอมาหมู่ที่ 4 ประเภทผลไม้ ประเภทผลไม้นี่เราได้ใส่ลงไปไหมคะ ได้ใส่ลงไปในแกงจืดเต้าหู้หมูสับไหมเด็กๆ ถ้าไม่ได้ใส่แสดงว่าเราไม่ได้ติ๊กนะคะ เราแดดไว้ใช่ไหมคะ เราก็ไม่ต้องนับนะคะ พอมาถึงประเภทไขมันพืชและไขมันสัตว์มีไหมคะ teacher พูดว่า ไขมันพืชหรือไขมันสัตว์ออกมาจากไหนคะ ออกมาจากหมูที่เราสับใส่ลงไปในแกงจืดเต้าหู้หมูสับใช่ไหมคะ แสดงว่าประเภทที่เราได้จากไขมันนั้นก็คือประเภทไขมันสัตว์นั่นเองนะคะ ทั้งหมดเป็นกี่อย่างคะ เป็น 4 อย่างนะคะ ที่เราติ๊กลงไป แล้วเรามาดูประโยชน์อาหารจานโปรดของเราให้อะไรบ้างทำให้ร่างกายอะไรคะทำให้ร่างกายเจริญเติบโต ไปซ่อมแซมส่วนสึกหรอของร่างกาย ทำให้ร่างกายทำไมคะ มีความอบอุ่น แข็งแรง อุณหภูมิในร่างกายปกติใช่ไหมคะ และเราก็ จะสามารถออกกำลังกายได้อย่างปกติไม่เหนื่อยง่ายนะคะ ถ้าเรารับประทานอาหารครบ 5 หมู่เป็นประจำทุกวันไม่จำเป็นต้องเป็นทุกมื้อของเราก็ได้นะคะ ไหนคนไหนที่ยังไม่เข้าใจมีไหมคะ ไม่มี ต่อมาจะมาขึ้นคำถามเลยนะคะ หลังที่ จากที่เราทำกิจกรรมในตารางไปแล้ว คำถามที่ 1 เขาถามว่า อาหารที่นักเรียนชอบรับประทานมีมื้ออาหารหลักหมู่ใดบ้าง อาหารหลักหมู่ใดคะ หมู่ที่ 1 หรือหมู่ที่ 2 3 4 5 ที่นักเรียนรับประทานในมื้อนั้น เช่น แกงจืดเต้าหู้หมูสับ นักเรียนรับประทาน รับประทานไปแล้วนักเรียนได้อะไรคะ ได้อาหารประเภทหมู่ที่1หมู่ที่2หมู่ที่3และหมู่ที่เท่าไหร่คะหมู่ที่5เราก็เขียนลงไปเลย ต่อมาข้อที่2เขาบอกว่า นักเรียนจะรับประทานอาหารเฉพาะที่ชอบอย่างเดียวเท่านั้นได้หรือไม่เพราะเหตุใด ได้ไหมคะไม่ได้นะคะไม่ควรรับประทานเพราะจะทำให้อาหารที่เรารับประทานลงไปนั้นไม่ครบ5หมู่ อย่างน้อยใน1มื้อ ของเราต้องมีอาหารที่ครบ5หมู่นะคะ อาจจะเลือกเป็นพวก ก๋วยเตี๋ยว หลังจากทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วเราไปทำอะไรต่อคะถึงจะได้ครบ5หมู่ ไปทานผลไม้ใช่ไหมคะผลไม้จะเป็นประเภทไหนส้ม แก้วมังกรใช่ไหมคะหน้านี้แก้วมังกรบนเขามีเยอะมากแก้วมังกร อาจจะเป็นมังคุดอะไรอีกคะ เงาะใช่ไหมคะนั่นแหละแล้วก็รับประทานเข้าไป1ลูก2ลูกก็ได้เพื่อให้ได้สารอาหารครบ5หมู่นะคะ คนไหนที่ไม่เข้าใจ หรือ ติดติดขัดขัดตรงไหน ให้ทักมาสอบถาม teacher ได้เสมอนะคะ teacher จะรอตอบคำถามเด็กๆที่ไม่เข้าใจนะคะ คนไหนที่เข้าใจแล้ว ก็ลงมือทำ ก็ทำให้ระมัดระวังนะคะลูกอย่าลบเยอะเพราะจะทำให้เราติดเป็นนิสัยในการทำใบงานนะคะ ถ้านักเรียนเข้าใจในเนื้อหาแล้วให้ลงมือทำอย่างช้าๆไม่ต้องรีบ ในคลิปนี้ดูซ้ำแล้วซ้ำอีกได้นะคะเพื่อความเข้าใจของนักเรียนแต่ละคนอาจจะดู1รอบ2รอบหรือบางคนอาจจะดูถึง3รอบแต่ละคนอาจจะมีความเข้าใจที่ไม่ตรงกันหรือ ขัดแย้งกันใน เนื้อหาที่ teacher สอนนะคะบางคนอาจจะเข้าใจ1รอบเลยฟัง teacher แล้วรู้เรื่องเลย2ฟังอีกซ้ำอีกรอบนะคะเพื่อความแน่ใจในการทำใบงาน 3 บางคนอาจจะฟังถึง3รอบเพื่อความชัดเจนในการทำใบงานชิ้นนี้นะคะ แต่ละคนอาจจะไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะบางคน อาจจะมีความเข้าใจที่รวดเร็วฟังแป๊บเดียวรู้เลยว่า teacher ให้ทำอะไรบางคนต้องพยายามฟังแล้วกว่าจะมาคิด อีกรอบนึงว่า teacher ให้ทำอะไรสั่งอะไรในใบงานนะคะ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ คลิปนี้ teacher ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ให้นักเรียนทำใบงานออกมาให้ดีที่สุดนะคะ คลิปนี้เราจะเรียนกันเพียงเท่านี้นะคะ ในเรื่องของอาหารจานโปรดของนักเรียนหรือของ teacher นะคะ คลิปหน้าจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรนั้น เดี๋ยว teacher จะมาอธิบายในคาบหน้าให้เรียนฟังนะคะ แต่คาบนี้ teacher ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย